โรงเรียนบ้านควนลังงา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง
โรงเรียนบ้านควนลังงา เดิมชื่อ โรงเรียนประชาบาล ตำบลทรายขาว ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลทรายขาว อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี เปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสิบแปด ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านควนลังงา โดยมีนายสาและขาเดอ นายมะเสนบาเมมบูงา นายฮะหมัดมูซา ได้ร่วมกันบริจาคที่ดินจำนวน สิบเอ็ด ไร่ สองงาน ยี่สิบเก้า ตารางวา ด้วยความร่วมมือของชุมชนและหน่วยงานท้องถิ่น เพื่อให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ ภายใต้บรรยากาศแห่งความอบอุ่นและเอื้ออาทร วิสัยทัศน์และพันธกิจ โรงเรียนบ้านควนลังงา มุ่งมั่นสู่การเป็นสถานศึกษาที่จัดการเรียนรู้ครบทุกมิติ บนพื้นฐานของคุณธรรม ความรู้และทักษะชีวิต พันธกิจของเราคือ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และร่วมพัฒนาชุมชนให้เติบโตอย่างยั่งยืน อัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ นักเรียนมีวิชาการเด่น เน้นคุณธรรม นำวินัย อนามัยดี เอกลักษณ์เด่นคือ ความเจริญงอกงามในด้านการศึกษา ที่มีสภาพบริบทโรงเรียนตั้งอยู่บริเวณใกล้กับภูเขาขนาดเล็ก การมีบุคลากรที่ดี มีความรู้ ความสามารถ มีคุณธรรมในการพัฒนาประเทศให้เจริญ ปัจจุบัน โรงเรียนมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน ดูแลใกล้ชิดโดยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบสอง คน ด้วยอัตราส่วนนักเรียนต่อครูที่เหมาะสม ทำให้การเรียนการสอนมีคุณภาพ และตอบสนองความต้องการของผู้เรียนได้อย่างทั่วถึง โรงเรียนบ้านควนลังงา ภูมิใจในผลงานและรางวัลมากมาย เช่น ผู้บริหารสถานศึกษา มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านอิสลามศึกษา ไอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ ผลงานยอดเยี่ยมด้านการจัดการเรียนรู้ การพัฒนานวัตกรรมการศึกษาที่เป็นเลิศ Best Practice ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับภาค และผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าระดับประเทศ รวมถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงกว่ามาตรฐานในหลายด้าน รวมทั้งผลงานด้านทักษะวิชาการอย่างมากมาย สิ่งเหล่านี้สะท้อนความทุ่มเทของครู บุคลากรและนักเรียนทุกคน โรงเรียนบ้านควนลังงาจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ร่วมสร้างอนาคตที่สดใสให้กับลูกหลานของเรา ด้วยการศึกษาที่มีคุณภาพ และหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรัก
รักสามัคคีวิชา